เพื่อนๆดูอีกหนึ่ง cargo นะครับ เรือบรรทุก รถ รถยนต์นำเข้าและส่งออกครับ อันนี้เป็นสินค้า oversize นะ หรือว่าสินค้าลักษณะพิเศษครับ ใช้เครนบนเรือในการจับครับ รถบางส่วนก็มีทั้งบนฝาระวางอยู่ใต้ฝาระวางก็มีนะฮะสินค้าประเภทอย่างนี้ก็ เอ่อเป็น oversize นะฮะหรือว่าใหญ่เกินขนาดนะครับก็ต้อง บรรทุกมากับเรืออีกประเภทหนึ่งฮะ ที่เห็นก็อยู่ก็เป็นมีรถเอ็น แมคโครนะฮะ อาจจะมองไกลๆหน่อยไม่ค่อยชัดนะครับเป็นของซานี่นะฮะ อยู่ท่าตรงข้ามนะครับแต่ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่านำเข้ามาจากที่ไหนฮะ ใช้เครนเครนเรือในการจับครับ ใช้เครนเรือในการจับนะครับเครนสามตัวก็ทำงานพร้อมกันหมดเลย เป็น โหลดนะฮะ ให้ discharge ลงครับ เรือที่เทียบจอดก็เป็น cargo shipping นะครับ เรือน่าจะเป็น YONG SHENG หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเห็นไม่ชัดเมื่อเช้าเห็นผ่านๆแบบเรือนี้ฮะ ก็จะมีลูกเรือทั้งอยู่ทั้งบน แล้วอยู่ข้างล่างฮะ ใต้ฝาระวางก็มีเปิดปิดนะครับ